โอ้หวัดดี เจอกันใน part ที่สิบ สี่เลยนะ อืมทำแกดีนะ แต่มีต่อกับดาบเลยฮะ ไอ้พวกนี้มันงูเว้ย คนยังฆ่าแต่แต่มันฆ่าไม่ได้ว่าหัวหน้าแข็งแกร่งนะมึงอะ แล้วมีธรรมชาติหลังเสียวเลย อืมไม่มีแอร์ฝั่งนู้น ชิป เอาละเอาละเอาละ เอาละเอาอะไรทีนี้เอาละกู เอาละของกู เอาไงดีกว่า โอเค มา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  เออน้ำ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  เออ เอาไปสิ โอ้ โอ้ยเชี่ย